อุตสาหกรรมจังหวัดเชียงราย จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ ยกระดับการผลิตและพัฒนานวัตกรรมเกษตรแปรรูป เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงแรมเอ็มบูทีค รีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย นางอุบลรัตน์ พ่วงภิญโญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การยกระดับการผลิตและพัฒนานวัตกรรมเกษตรแปรรูป และผลักดันให้เกิดการรวมกลุ่มในการประกอบอาชีพตามแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน ภายใต้โครงการเสริมสร้างการใช้นวัตกรรม เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรเชิงสร้างสรรค์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรอุตสาหกรรมแปรรูป และการสร้างเครือข่าย เกษตรกร กลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการเกษตรอุตสาหกรรมแปรรูป โดยมีกลุ่มเป้าหมายเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ แปดสิบ ราย ด้านนางกฤษณันทวิชัย อุตสาหกรรมจังหวัดเชียงรายกล่าวว่า ด้วยจังหวัดเชียงรายมีศักยภาพการผลิตทางการเกษตรที่หลากหลาย กระทรวงอุตสาหกรรมจึงมีนโยบายขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการเกษตรแปรรูป ซึ่งเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมเป้าหมายไปสู่การปฏิบัติ